สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ ป่าสวนยางพารา ที่บ้านโคกตำบลนามาลาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีมากนะครับ ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ ที่บ้านโคก ตำบลนามาลาอำเภอนาแห้ว นี่นะครับเป็น บรรยากาศสวนยางพารานะครับ ซึ่งก็มีอยู่จำนวนมากอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ นะครับ บรรยากาศบนภูเขา ที่บ้านโคกตำบลนำมาลาอำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย เนื้อที่ก็โดยประมาณนะครับ นี่นะครับ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเรียบร้อยนะครับ ก็ไปดูบรรยากาศกันโดยรอบ มีถนนตัดป่าขึ้นมาได้ เป็นป่าที่อยู่บนภูเขา แต่ก็ไม่ได้ลาดชันอะไรมาก บรรยากาศร่มรื่นสวยงามนะครับนี่ต้นใหญ่นะครับ บรรยากาศดีนะครับอยู่ในป่า บรรยากาศโดยรอบ ก็จะมีอยู่หลายต้นอยู่พอประมาณนะครับ นี่ครับ ก็มีพอประมาณนะครับพอ บรรยากาศสวนยางพาราอยู่ที่ บ้านโคกตำบลนำมาลาอำเภอนาแห้ว ก็จะมีกระท่อมน้อย เป็น พื้นที่ป่า แล้วก็มีกระท่อม บรรยากาศดีมากนะครับ นี่นะครับ เป็นพื้นที่ป่า สวนบ้านนาปลูกยาง